คือ ภาพ ครับ นี่คือภาพที่ให้นะครับนี่คือภาพ
อันนี้คือภาพที่ผม โดนกระทำมานะครับเป็นภาพที่ผม อยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ หลังจากผมฟื้นมาแล้วนะครับ น่าจะ2 วันผมฟื้นมาแล้วนะครับ ก็เจอตัวเองอยู่ในสภาพอย่างนี้นะครับ ก็เลยทางให้ เขาถ่ายรูปไว้ให้นะครับ ก็คือโดนที่ตากับหัวหนักนะครับ แล้วก็จะเป็นอีกรูปจุดที่โดนนะครับ ก็คือ จะเป็นรูปนี้นะครับ จุดที่ผมโดนนะครับ ก็คือจุดนี้ นะครับ จะเป็นจุดที่โดนชกนะครับ จากด้านซ้ายนะครับ ตรงนี้มันหน้าทำให้หน้าผมเบี้ยวไปเลย จุดที่ผมโดนชกนะครับ แล้วก็จะส่งผลให้ผมเนี่ยล้มหัวคว่ำกระแทกพื้น ซึ่ง ตรงนี้หัวกระแทกพื้นตรงนี้ครับ มันแตก ทำให้สมองนี่มึนมากเลย แล้วก็ตอนนี้ส่งผลกระทบมาลงมาที่ตา ซึ่งหมอเขาได้บอกแล้วว่ามันเป็นเส้นประสาทเช่นเดียวกัน มันจะลงมาที่ตา แล้วมันตอนนี้ก็ต้องไปตรวจม่านขยายม่านตาอยู่ เพราะว่าช่วงนี้ตา มันอักเสบมาก แล้วมันบวม แล้วตาตรงนี้ของผมเนี่ยจะเริ่มมองไม่เห็นนะครับ ประมาณ ตอนนี้มองเห็นประมาณ 50% นะครับเพราะว่า
หลังจากที่ปิดตาข้างหนึ่งแล้ว
คือแล้วปิดตาแล้ว หลังจากตอนนี้เขาออกมาแล้วเนี่ย ตาฝั่งเนี้ย สภาพการมองเห็นเนี่ยมันเหลือประมาณ 50% ซึ่งทางหมอได้เขาได้แจ้งว่ามันจะเกี่ยวที่ว่าม่านประสาทตานะครับ ตอนนี้ตามันบวมแล้วก็เลือดมันเส้นเลือดในนี้มันแตกนะครับ ก็เดี๋ยวผมต้องไปโรงพยาบาลเพื่อไปเช็ครอบที่2ว่าตาเป็นยังไง
แล้วเฮียหมูอยากจะฝากถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ กำลังดำเนินการในคดีนี้ยังไงบ้าง
ก็ผมก็นะครับในฐานะประชาชนคนหนึ่งนะครับ ที่ทำอาชีพสุจริตนะครับทำอาชีพที่ ปกปิดเครื่องสำอางคนคนหนึ่งนะครับ แต่ก็อยากจะขอนะครับ ท่านเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับสน.พหลโยธิน แล้วก็เจ้าหน้าที่ ช่วยเร่งรัดคดีให้ผมด้วยนะครับ ก็คือ ช่วยติดตามผู้ร้าย แล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องหรือผู้จ้างกลุ่มมาเฟียที่มาเนี่ยให้มาดำเนินคดี ให้รับโทษตามกฎหมายนะครับ เพราะว่ามันเป็นคดีที่ มันไม่ใช่เหมือนนักเลงมาธรรมดา มันเป็นลักษณะของมาเฟียนะครับ แล้วก็เป็นอุทาหรณ์สำหรับท่านผู้ชมนะครับ ที่ชมอยู่ดูอยู่นะครับ ว่าลักษณะการมีปัญหากันอย่างเงี้ยนะครับ จำไว้เลยครับว่าการเคลียร์ก็คือการอาจจะมีปัญหากับชีวิตของท่านได้นะครับ เพราะฉะนั้น พาคนไปด้วยอย่าไปคนเดียวนะครับ ซึ่งผมได้ประมาทนะครับ แล้วก็ด้วยความไว้ใจด้วยความที่ว่าคนที่เคยรู้จักกันนะครับ ไม่คิดว่าเหตุการณ์มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ซึ่งมันผิดจากการที่เราไปกับความเข้าใจนะครับ พอไปถึงมันไม่ใช่ครับทำให้เราตกอยู่ใน อันตรายที่เราหนีไม่ออกครับ ซึ่งทำให้เราได้รับผลที่ บาดเจ็บจนถึงปัจจุบันนี้และต้องรักษาต่อไปอีก ยังไม่ทราบว่าระยะเวลาอีกกี่เดือนนะครับ ถึงจะหายดีนะครับ เพราะตัวนี้มันเป็นหนักมาก ขอบคุณครับ
เชิญครับ